สวัสดีค่ะ เราเด็กหญิงพลอยชนกศิริชยาพัฒน์ม สองทับสิบเลขที่ เจ็ด เราจะมาเล่าประวัติของวัดพระแก้วนั่นเอง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดหลวงที่สำคัญในพระราชพิธีต่างๆ ที่สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยเป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวง ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเอง นอกจากนี้ภายในวัดยังประดิษฐาน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตที่อัญเชิญมาจากอาณาจักรล้านช้าง เวียงจันทน์ หรือประเทศลาวในอดีตนั่นเอง ประวัติของวัดพระแก้ว วัดพระแก้วสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างพระบรมมหาราชวัง และการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ต่อมาในปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ได้มีการสร้างพระมณฑลขึ้นแทนหอพระมณเฑียรธรรมหลังเดิม และสร้างหอพระมณเฑียรธรรมขึ้นใหม่ ต่อมามีการสร้างหอระฆังระหว่างพระอุโบสถกับพระระเบียงด้านใต้ และแขวนหอระฆังที่ขุดพบในช่วงที่ทรงปฏิสังขรณ์วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร นอกจากนี้ยังโปรดเกล้าให้สร้างหอพระนาคขึ้นทางพระระเบียงด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และหลังสถาปนาสิ่งต่างๆในพระอารามแล้ว จึงมีงานสมโภชพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง หลังจากนั้นตั้งแต่รัชกาลที่สามจนถึงรัชกาลที่ห้าก็ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วเรื่อยมา เนื่องจากเป็นวัดสำคัญ จึงต้องมีการปฏิสังขรณ์ใหม่ทุก ห้าสิบ ปี มีการซ่อมแซมและสร้างเพิ่มเติม ต่อมาในช่วงสมัยรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งศิวามาลัยมหาปราสาทขึ้นที่พระบรมมหาราชวัง เพื่อประดิษฐานพระบรมรูป และอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งห้ารัชกาล มาประดิษฐานที่พระพุทธรูปปางปราสาท และพระราชทานนามใหม่ว่าปราสาทพระเทพบิดร เมื่อวันที่ หก เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จึงมีการกราบถวายบังคม พระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เป็นประจำทุกปี เป็นประเพณีสืบมา ในวันที่ หก เมษายนนั่นเอง จากนั้นในรัชสมัยของรัชกาลที่เจ็ด ถึงรัชกาลที่เก้า ก็มีการซ่อมแซมบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วเรื่อยมา และในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี สมัยรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ซ่อมภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยพยายามรักษาภาพของเดิมไว้ให้มากที่สุด ได้ดำเนินซ่อมภาพจิตรกรรมเสร็จทันการฉลองเมื่อปีพศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบห้า ประวัติพระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยในปัจจุบัน โดยประดิษฐานในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว โดยแกะสลักจากหยกอ่อนเนไฟต์สีเขียวดังมรกต เป็นศิลปะสมัยก่อนเชียงแสน ถึงศิลปะเชียงแสน สันนิษฐานในการพบครั้งแรกคือ พระแก้วมรกตประดิษฐานในเจดีย์วัดป่ายะ เมืองเชียงราย หรือวัดพระแก้ว จังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน นอกจากนี้ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ เดือนแปด และเดือนสิบสอง จะมีการเปลี่ยนเครื่องทรงของพระแก้วมรกต โดยมีสามเครื่องทรงคือ เครื่องทรงฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว สถานที่สำคัญที่น่าสนใจในวัดพระแก้ว หนึ่ง พระอุโบสถ สอง พระศรีรัตนเจดีย์ สาม หอราชกรมานุสรณ์และหอพงศานุกร สี่ ปราสาทพระเทพบิดร ห้า พิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เว็บที่ใช้อ้างอิง จบการนำเสนอและขอบคุณที่ชมคลิปนี้ค่ะ